มาทุกคน มาอีกแล้วครับ เมนูเดิมครับผม ข้าวปุ้นทรงเครื่องครับข้าวปุ้นน้ำแกงครับผม ผักครับผม อ่ากะปินะครับ มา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 กินข้าวเที่ยงนำกันครับผม มามามาทุกคน ขนมจีนทรงเครื่องครับมา เนี่ยแซ่บๆครับผม นี่เครื่องในครับ อืม หอมปีครับผม กินเงินข้าวปุ้นข้าวปุ้นเนี่ย น้ำแกงข้าวปุ้นทรงเครื่องเนี่ยกินกับหอมเปรย์เนี่ยเข้ากันขนาดครับหอม กะปิครับที่ ที่ร้านให้กะปิแบบนี้เลยครับผม บ่ต้องเปื้อนมือ อือหือ โอ้ฝุ่นบินต่ำ พักกับ พักหลายๆแซ่บๆเดี๋ยวคน อืม พริกครับ พริกกะเหรี่ยง พาไปหินสาวานนะครับ ไปเที่ยวหินสวานนะครับ ก่อนไปขาลงนะครับ หรือว่าขาลง แวะทองใหม่คาเฟ่ได้เลยนะครับ กินข้าวปุ้นแซ่บๆครับพี่น้อง อืมมึงเส้นครับผม เส้นนี้ให้จุกๆเลยครับผม เครื่องในครับ อืม เครื่องในการันตีครับบ่มีข้าวครับผม มีข้าวข้าวเดียวเบิด สลัดกรอบๆ มีกาโน่ แซ่บ มาลองเบิ่งนะครับผม <coughs> มาลองเบิ่งนะครับ จุกๆเลยผมให้นะ ร้านผมนะ ไปเรื่อย หอม น้ำแกงสูตรลับ บ่ต้องปรุงก็ได้ครับผม แซ่บ มามามาครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับผม ข้าวปุ้นเครื่องครับข้าวปุ้นทรงเครื่อง